สวัสดีไทยฟุตบอลนิวส์ครับ ไปเริ่มสกู๊ปข่าวกันที่กาม่าเปิดใจไม่อยากจะเชื่อก่อนดวลบุรีรัมย์ประกาศ สามสิบ รายชื่อทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด เตรียมลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนกับเอเชีย กาม่าเปิดใจไม่อยากจะเชื่อก่อนดวลบุรีรัมย์อเล็กซานเดอร์กาม่ากุนซือแดกู เอฟ ซี ไม่อยากจะเชื่อต้องมาคุมทีมเจอกับบุรีรัมย์ที่ตนเป็นผู้นำทีมเข้าสู่รอบเพย์ออฟ เอ ซี แอล แดกู เอฟ ซี มีคิวลงสนามในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกปี สองพันยี่สิบสอง รอบเพย์ออฟ เปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ เฮดโค้ชชาวบราซิลคือผู้พาปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าสิทธิ์กลับมาเล่นในรายการนี้อีกครั้ง จากการจบอันดับที่สองศึกไทยลีก เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ก่อนสุดท้ายเขาจะถูกปลดจากตำแหน่งเฮดโค้ชบุรีรัมย์หลังจบเลกแรกฤดูกาลนี้ด้วยตำแหน่งจ่าฝูง และพวกเขาจะต้องมาเผชิญหน้ากันบนเวทีเอเชีย กามาเปิดใจผ่าน เอ เอฟ ซี ถึงประเด็นนี้ว่าเกมนี้ต้องบ้ามากแน่ๆ และแน่นอนว่ามันจะเป็นเกมแห่งอารมณ์ บุรีรัมย์ได้ตำแหน่งนี้เข้ารอบเพย์ออฟของ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก เมื่อตอนที่ผมเป็นเฮดโค้ช และตอนนี้ผมต้องมาอยู่เฝ้าตรงข้ามกับพวกเขา ซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่ต้องการเข้ารอบแบ่งกลุ่ม มันจะเป็นเกมที่น่าสนใจ แต่ผมจะต้องสงบอารมณ์เอาไว้ เพราะต้องเป็นมืออาชีพในช่วงเวลานี้ กาม่าเป็นกุนซือรายที่สองต่อจากโบซิดาบันดาวิช ที่มีโอกาสคุมปราสาทสายฟ้าถึงสองครั้ง นอกจากนี้ยังมีโอกาสเป็นเฮดโค้ชให้กับสองสโมสรอย่างลีโอเชียงราย และเมืองทองยูไนเต็ด ก่อนประสบความสำเร็จคว้าแชมป์รวมทั้งสิ้น สิบสอง รายการในไทย จากนั้นเพิ่งถูกแดกู เอฟ ซี แต่งตั้งเข้ามาคุมทัพในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ผมคิดว่าผมเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทย เพราะผมทำงานอย่างหนัก เพื่อพิชิตทุกสิ่งที่นั่น และมันก็เกิดขึ้นได้จริงกับสโมสรที่ผมได้ร่วมงาน เมื่อย้อนเวลากลับไปในประเทศไทย มีแต่ความทรงจำที่ดี และความรู้สึกขอบคุณ ผมได้แชมป์หลายรายการ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมได้รู้จักเพื่อนมากมาย และได้รับความเคารพและความรักจากแฟนบอล ผมรักประเทศ และวันหนึ่ง ฉันจะกลับไปแน่ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือไปเที่ยวพักผ่อน นอกจากนี้กาม่ายังพูดถึงอดีตสามลูกทีมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด อย่างสุพนัทเหมือนตา สุภโชคสารชาติ และสุภชัยใจเด็ด ว่าพวกเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ทั้งสามคนมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกัน แม้ว่าพวกเขายังเด็กมาก แต่ก็มีประสบการณ์มากมายแล้ว เพราะพวกเขาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่มานาน ผมเชื่อว่าทั้งสามคนมีศักยภาพที่จะเล่นในต่างประเทศ ซึ่งควรจะต้องเกิดขึ้นในอนาคต ปัจจุบันอเล็กซานเดร์กาม่า คุมแดกู เอฟ ซี ลงเล่นในลีกไปแล้ว สาม นัด ทำผลงานชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง นัด โดยมีคิวเปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกปี สองพันยี่สิบสอง รอบเพลย์ออฟ รอบ สาม วันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ ผู้ชนะระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและแดกู เอฟ ซี จะผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มไปร่วมสาย F กับซานตง ลูเหนิง จากจีน อุระวะเรดไดมอนด์จากญี่ปุ่น และไลออนซิตี้เซลเลอร์จากสิงคโปร์ ที่สำคัญบุรีรัมย์จะได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพด้วยนะครับ ส่วนประกาศ สามสิบ รายชื่อทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด เตรียมลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนเอเชีย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศรายชื่อ สามสิบ นักฟุตบอลชายทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี เข้าแคมป์เก็บตัว ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามพัฒนากอล์ฟคลับแอนด์รีสอร์ท จังหวัดชลบุรี เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการสำคัญในปี สองพันยี่สิบสอง ที่สำคัญทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด นำโดยพิภพอ่อนโม หัวหน้าผู้ฝึกสอน พร้อมด้วยซัลวาดอร์ บาเลโลกาเซีย และชยกร ถนัดเดินข่าวเป็นผู้ช่วย และชื่อนักฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี เก็บตัวครั้งที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง มีดังนี้ หนึ่ง ธนกิจ อุทลักษ์ สโมสรหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี สอง นายธนกิจ จำปาลี สโมสรหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี สาม นายรัฐภูมิ สอนชัยยา สโมสร พี ที ที ระยอง สี่ นายธนกิจ ล้อมนาค โรงเรียนบ้านนาดี ห้า นายภัทรพล บุญมี โรงเรียนบ้านนาดี หก นายอาทิตย์แสนกล้า โรงเรียนบ้านนาดี เจ็ด นายภาคิน มาห้างว่า สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด แปด นายชนะสอนโชคลาภ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี เก้า นายทิศนุ คุปตานาวิน สโมสรชลบุรี เอฟ ซี สิบ นายจิรพงษ์ แฉ่มสกุล สโมสรชลบุรี เอฟ ซี สิบเอ็ด นายคณพจน์สิงห์ใส สโมสรชลบุรี เอฟ ซี สิบสอง นายพัชรพล เหล็กกุล สโมสรชลบุรี เอฟ ซี สิบสาม นายเศรษฐวุฒิ พงษ์จิตสุภาพ สโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ด สิบสี่ นายกิตติพัฒน์ บุญด้วง สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด สิบห้า นายยศพัฒน์ มีแก้ว สโมสรเมืองทองยูไนเต็ด สิบหก สรัญวัฒน์ น้าประเสริฐ โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี เอฟ ซี สิบเจ็ด นายจิรพล แซ่ลิ้ว สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบแปด นายพีรวิทย์ คิดรอบ สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบเก้า นายจิรพงษ์ พึ่งวิระวงศ์ สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยี่สิบ ชโนไทยคงเม้ง สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยี่สิบเอ็ด นายธนกิจ โชติเมืองปัก สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยี่สิบสอง นายพัฒวัฒน์ เขตชมพู สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยี่สิบสาม เด็กชายสุรชัย บุญชาลี สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด ยี่สิบสี่ นายนนทพัฒน์ พลอยมี สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด ยี่สิบห้า มงคลชัย เหล็กพิมาย โรงเรียนเกาะสมุย ยี่สิบหก นายจิรกิจ จีระสกุล โรงเรียนพระแม่มาลีสาธร ยี่สิบเจ็ด นายนิติพัฒน์ เข่งพิมพ์ โรงเรียนวัดคลองโคน ยี่สิบแปด นายชนะพัฒน์ ศรีสุราช โรงเรียนสวนกุหลาบเพชรบูรณ์ ยี่สิบเก้า นายนันทิพัฒน์ ใจมั่น โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา และ สามสิบ นายณวัฒน์กร ศรีพิลมวิจิตร โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา สำหรับนักกีฬาที่มีรายชื่อดังกล่าว ให้มารายงานตัวที่อาคารหนึ่ง กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ การกระทรวงสาธารณสุข ถนนทิวานนท์ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี และสมาคมดำเนินการตรวจเชื้อให้กับนักกีฬา ก่อนเข้าร่วมการเก็บตัวที่พัฒนากอล์ฟคลับชลบุรี สำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี มีทัวร์นาเมนต์สำคัญ สอง รายการ ประกอบไปด้วย เอ เอฟ เอฟ ยู สิบเจ็ด Boys Championship ปี สองพันยี่สิบสอง ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ที่อินโดนีเซีย ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วน เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพ ปี สองพันยี่สิบสาม รอบควอลิฟาย ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง เก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ อาร์สตีข่าวใหญ่ ทีมชาติไทย ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ดวลสุรินาเม เอเชียนฟุตบอลรายงานทีมชาติไทยฟีฟ่าเดย์ มีนาคมนัดแรก พบกับสุรินาเม ในรายการระบุว่าทีมชาติไทยจะเล่นนัดกระชับมิตรกับสุรินาเม ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่กรุงเทพ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขัน เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ รอบคัดเลือกปี สองพันยี่สิบสาม สุรินาเมเป็นสมาชิกของคอนเคคัพ ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ในการจัดอันดับฟีฟ่าเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันกับไทย หัวหน้าโค้ชของสุรินาเม สแตนลีย์ เมนโซ เรียกผู้เล่น สามสิบเอ็ด คน เกือบจะเล่นในยุโรปทั้งหมดส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ ผ่าน สี่ เกมเจลีกของชนาธิป กราฟพุ่งหลายด้านนะครับ ลงสนามทำการแข่งขันในศึกเจลีกปี สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วทั้งหมด สี่ เกม สำหรับพี่เจชนาธิปสงกสิน กองกลางทีมชาติไทยในสีเสื้อใหม่ สโมสรคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ การย้ายมาอยู่สโมสรใหม่ที่ใหญ่กว่าทำให้ชนาธิปเองนะครับยังต้องมีเรื่องที่ต้องปรับจูนตัวเองมากมายทั้งสภาพร่างกายและรูปแบบการเล่นกับทีม ตลอดสี่เกมที่ผ่านมาชนาธิปสามารถเรียนรู้เรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีซึ่งสถิติที่ออกมาโดยเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ เจลีก สี่เกมที่ผ่านมาต้องบอกว่ากราฟของแข้งไทยรายนี้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่คือสถิติสี่เกมที่ผ่านมาของพี่เจชนาธิปสงกระสิน โดยทั้งสี่เกมของพี่เจชนาธิปสงกระสินออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดตั้งแต่เกมชนะ เอฟ ซี โตเกียว หนึ่งประตูต่อศูนย์ เย้าแพ้โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส สองประตูต่อสี่ เยือนชนะคาชิมะแอนเลอร์ สองประตูต่อศูนย์ เยือนและชนะอุระเวะเรดไดมอนด์ สองประตูต่อหนึ่ง เย้านะครับ สถิติสี่เกมเจลีกปี สองพันยี่สิบสอง พี่เจชนาธิปสงกระสิน แมตช์ที่หนึ่ง เวลาในสนาม หกสิบสอง นาที โอกาสยิงศูนย์ยิงเข้ากรอบศูนย์ผ่านบอลสามสิบสามผ่านบอลสำเร็จยี่สิบห้า คอสบอลศูนย์แย่งบอลสำเร็จสองบล็อกลูกยิงสองฟาวล์หนึ่งใบเหลืองศูนย์ระยะทางวิ่ง เจ็ดจุดยี่ห้า กิโลเมตรวิ่งสปรินต์แปดครั้งแมตช์ที่สอง เวลาในสนามหกสิบสองนาทีโอกาสยิงศูนย์ยิงเข้ากรอบศูนย์ผ่านบอลสี่สิบผ่านบอลสำเร็จสามสิบเอ็ดคอสบอลหนึ่งแย่งบอลสำเร็จหนึ่ง บล็อกลูกยิงหนึ่ง ฟาวล์สามใบเหลืองหนึ่งระยะทางวิ่ง เจ็ดจุดหก กิโลเมตรวิ่งสปรินต์สิบสี่ครั้ง แมตช์ที่สามเวลาในสนามหกสิบสองนาทีโอกาสยิงหนึ่ง ยิงเข้ากรอบหนึ่ง ผ่านบอลสี่สิบผ่านบอลสำเร็จสามสิบเอ็ดคอสบอลหนึ่งแย่งบอลสำเร็จหนึ่ง บล็อกลูกยิงหนึ่งฟาวล์หนึ่งใบเหลืองหนึ่งระยะทางวิ่ง เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรวิ่งสปรินต์แปดครั้ง และแมตช์ที่สี่ เวลาในสนามเจ็ดสิบหกนาที โอกาสยิงหนึ่ง ยิงเข้ากรอบหนึ่งผ่านบอลห้าสิบสี่ผ่านบอลสำเร็จสี่สิบหกคอสบอลหนึ่งแย่งบอลสำเร็จสอง บล็อกลูกยิงหนึ่งฟาวล์หนึ่ง ใบเหลืองหนึ่งระยะทางวิ่ง เก้าจุดสอง กิโลเมตร และวิ่งสปรินต์สิบหกครั้งนะครับ